กุชชี่ นี่คือน้องกุชชี่ครับ ทุกเช้าตื่นขึ้นมา ผมก็จะอุ้มกุชชี่มาที่หน้าบ้านแบบฉี่เยี่ยวนะลูกนะ ออกไปหาผู้มันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเช้านี้ กุชชี่หายฮะตามหากุชชี่กันแล้วครับ
อยากเห็นหน้าของเจ้าตลอดเวลา
มาทำอะไรตรงนี้กุชชี่ กุชชี่มันหลงทางฮะ มันจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วครับ กุชชี่อายุเกือบ 20 ปีแล้วครับ ถ้าเป็นคนก็ 80 ปีได้อะนี่เป็นยากันชักครับฟิโนบาที่ต้องกินเช้าเที่ยงเย็นให้ตรงเวลาเป๊ะ 8 โมงเช้าบ่าย 2 4 ทุ่ม พอไม่กินก็ชักปั๊บเลย ส่วนนี้เป็นวิตามิน B1 62 บำรุงเส้นประสาทความจำช่วยเรื่องความจำของกุชชี่ครับ ส่วนนี้เป็นยาบำรุงตับครับ เพราะว่ากุชชี่กินยาเยอะเหลือเกิน ส่วนนี้ก็ยาหยอดตาครับที่ต้องหยอดตาแล้วเพราะว่าเริ่มเป็นฝ้าแล้ว